สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็พามาทำความรู้จักกับ ต้นไม้มงคลนะครับ อีกชนิดหนึ่งกวักมรกตนะครับ เพื่อนๆก็อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตานะครับ ว่าผมไป ไม่ว่าจะเป็นร้านค้า หรือ ร้านเสริมสวยออฟฟิศอย่างนี้เขาจะปลูกนิยมปลูกกันมากนะครับ เพราะมีความเชื่อว่ากวักมรกตเป็นไม้มงคลนะครับ เดี๋ยวนี้บางครั้งคนเราก็ต้องการที่พึ่งทางใจนะครับเพื่อนๆ เพื่อเป็นความหวังทำให้หัวใจชุ่มชื้น แต่อันที่จริงความเชื่อเหล่านี้ส่วนใหญ่มักจะมีกันมานานแล้วตั้งแต่สมัยโบราณกาลแล้ว อย่างในเรื่องของต้นไม้อย่างนี้นะครับ ต้นไม้มงคล ก็เช่นกันเพราะส่วนใหญ่มักจะมีความเชื่อ ที่มีกันมานานอย่างเช่นต้นกวักมรกตนะครับนี่ครับเพื่อนๆกวักมรกต วันนี้ก็ ถึงแม้ว่า ลิขิตฟ้าหรือจะสู้มานะคนแต่ถ้ามีสองอย่างผสมผสานเข้าด้วยกันก็น่าจะทำให้เกิดความสำเร็จหรือเกิดสิ่งดีๆนะครับ กับผู้คนเหล่านั้นได้ง่ายกว่า อย่างน้อยมันก็เป็นความสุขทางใจนะครับที่ทำให้เกิดความเชื่อมั่นในการใช้ชีวิตกันมากขึ้น ก็ดังนั้นการปลูกไม้มงคลจึงกลายเป็นที่นิยม มาจนถึงทุกวันนี้นะครับ และต้นกวักมรกตก็เช่นกันที่เราชาวไทยมีความเชื่อกันว่า ถ้านำมาปลูกในบริเวณบ้านจะช่วยส่งเสริมการมีโชคลาภนะครับ เขาก็จะเชื่อว่ากวักเงินกวักทองกวักมรกตเข้ามายังบ้านเช่นเดียวกับชื่อของ ต้นไม้ชนิดนี้นะครับ เรียกง่ายๆว่าปลูกเอาไว้เพื่อช่วยเรียกทรัพย์นั่นเองนะครับนี่เป็นความเชื่อนะครับผมก็เลย เห็นบ่อยที่สุดนะครับเห็นบ่อยที่สุดไม่ว่าจะเป็น หน้าบ้านหรือว่าหน้าร้านค้าร้านขายอย่างเงี้ยเขาจะนิยมปลูกมากนะครับสำหรับกวักมรกต วิธีการปลูกต้นกวักมรกตนะครับต้นกวักมรกตเป็นพืช หัวดังนั้นจึงขยายพันธุ์ได้โดยการแยกหัว แต่อีกวิธีก็คือสามารถใช้ใบในการปลูกก็ได้ ซึ่งวิธีการก็คือตัดใบให้เหลือก้านเพียงเล็กน้อยแล้ว จึงนำไปแช่น้ำเพื่อให้รากงอกออกมาจึงค่อยนำไปปลูกนะครับเพื่อนๆ แต่ถ้าจะนำใบไปปักลงดินเลยก็ได้เช่นกันปลูกง่ายเพื่อนๆแต่ก็ปลูกด้วยใบจะต้องใช้เวลามากกว่าการปลูกด้วยหัวนั่นเองนะครับเขาก็จะเติบโตช้าหน่อยถ้าเราเอาใบแค่เอาใบไปเสียบก็ขึ้นแล้วเพื่อนๆเคยทำเนี่ยกิ่งเขาอย่างเงี้ยเสียบได้เลยเนี่ย ตัดไปเสียบได้เลย ต้นกวักมรกตนะครับนิยมมาปลูกภายในบริเวณบ้านเพราะถือว่าเป็นไม้มงคลช่วยเรียกทรัพย์นะครับเพื่อนๆสำหรับการดูแลรักษาต้นกวักมรกตนั้นจะต้องรดน้ำไม่มากนักส่วนเรื่องแมลงรบกวนไม่ค่อยพบปัญหานะครับ คือแมลงจะไม่ชอบกินใบเขาเท่าไหร่นะครับ นอกจากนี้ควรที่จะใช้ปุ๋ยละลายน้ำรดให้ ประมาณเดือนละครั้งนะครับ และระวังเรื่องโรคหัวเน่าและรากเน่าอันเนื่องมาจากการรดน้ำมากเกินไปเพื่อนๆก็อย่าไปรดน้ำมากนะครับเพื่อนๆ เพราะจะทำให้ รากเขาเน่านะครับ ต้นกวักมรกตก็มีข้อดีก็คือ อาจที่จะนำไปปลูกในพื้นที่มีแสงน้อยอย่างเช่นปลูกประดับในบ้านนะครับเพื่อนๆปลูกประดับในบ้านก็ได้นะครับ ประดับในออฟฟิศ ปลูกในห้องน้ำปลูกตามโรงแรมรีสอร์ทต่างๆหรือที่ใดก็ตามที่มีแสงเพียงเล็กน้อยก็ได้ ทั้งนี้ก็เป็นเพราะว่าเป็นต้นไม้ที่สามารถปลูกได้ในที่มี แดดรำไรหรือที่ร่มมีแสงเพียงเล็กน้อยนะครับเพื่อนๆสำหรับคนไหนที่จะเอาไปปลูกภายในออฟฟิศหรือว่าในห้อง ก็ต้อง ยกเข้ามาโดนแดดมั่งนะครับเพื่อนๆเพราะต้นไม้ทุกชนิดนั่นแหละอย่างที่ผมบอก ถ้าเราจะเอาปลูกไว้ในบ้านนะครับ นอกจากนี้นะครับมันยังเลี้ยงง่ายเพราะไม่ต้องรดน้ำบ่อยๆอีกทั้งยังเป็นไม้ประดับที่ช่วยกรองอากาศและดูดสารพิษด้วยนะครับเพื่อนๆดูดสารพิษได้ดีมันจึงเป็นไม้ประดับที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับที่สำคัญมีความสวยงามเพราะมีใบสวยเป็นมันเงา และ มีสีเขียวที่ดูสดชื่นอีกทั้งถ้าออกดอกมันจะแทงช่อออกมาคล้ายดอก เดหลีนะครับ ต้นไม้ชนิดนี้จึงดูเหมือนมีมนต์เสน่ห์ที่เย้ายวน ดูดีและ ดูมีราคาจนมันกลายเป็นต้นไม้ที่คนปลูกจำนวนมากอย่างเช่นทุกวันนี้นั่นเองนะครับก็เป็นที่นิยมหรือว่า คนจะนิยมหามาปลูกนะครับสำหรับต้นกวักมรกตนะครับเพื่อนๆที่กำลังมองหา ต้นไม้ที่ว่าไม้มงคลที่เลี้ยงง่ายปลูกง่ายแล้วก็ไม่ต้องรดน้ำมากมาย ก็นี่ก็เป็นตัวเลือกเลยนะครับสำหรับต้น กวักมรกตครับเป็นไม้มงคลมีความเชื่อว่าเรียกเงินเรียกทองเข้าบ้านไม่ขาดสายไหลมาเทมานะครับเพื่อนๆตอนนี้ก็มีกวักมรกตด่างด้วยนะครับ <laughs> ถ้าเกิดเราเลี้ยงไปเป็นด่างนี่ราคาสูงเลยนะครับเพื่อนๆสำหรับกวักมรกตนะครับเพราะว่าคนก็กำลัง ฮิตไม้ด่างอยู่นะครับ ก็ลองหามาปลูกดูนะครับ สำหรับกวักมรกต ด่างนั้นก็คือต้นกวักมรกตซึ่งมีใบมีความด่างดังนั้น ลักษณะของต้นกวักมรกตเป็นไม้ หัวขนาดเล็ก ไม้อวบน้ำด้วยนะครับเพื่อนๆถ้าเป็นสีด่างก็อย่างที่ผมว่ามันก็จะเพิ่มราคาขึ้นมาอีกอัพราคาขึ้นมา แต่ มันก็หายากเหมือนกันนะ สำหรับ กวักมรกตด่างนะครับ เอาล่ะวันนี้ก็ เอากวักมรกตมาให้เพื่อนๆได้รู้จักนะครับเพราะบางคนก็อาจจะเคยเห็นอยู่ตามหน้าบ้านหรือ ร้านค้าที่เขาปลูกอาจจะไม่รู้จักนะครับก็นี่ก็คือต้นกวักมรกต มีความเชื่อว่า กวักเงินกวักทอง นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแต่หลักๆเขาก็ดูดสารพิษและก็ ทำให้บ้านเราสดชื่นนะครับเพื่อนๆก็ลองหามาปลูกกันดูเพราะว่าเลี้ยงง่ายปลูกง่าย ขยายพันธุ์ก็ไม่ยากครับใช้ใบมั่งใช้กิ่งมั่ง มีหัวครับมีหัวเอาไปปลูกก็ ตายยากนะครับแต่เขาจะไม่ชอบน้ำมากก็อย่าลืมนะครับอย่าไปรดน้ำมากเพราะจะทำให้ รากเขาเน่าได้นะครับเพื่อนๆวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามมารับชมครับขอบคุณครับ